เซอร์ไพรส์พระเอกดังควงว่าที่เมียฝากตัวเป็นสะใภ้พาไหว้แม่ถึงบ้าน เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ เพราะเมื่อล่าสุดวันนี้ วันที่ 12 สิงหาคม หมากปริญ ได้ควงว่าที่ภรรยาคิมเบอร์ลี่ไปไหว้คุณแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติ โดยโพสต์นี้เขียนแคปชั่นสั้นๆว่า สุขสันต์วันแม่ครับ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ปีนี้คุณแม่จะมีสะใภ้แล้วสุขสันต์วันแม่ค่ะ สุขสันต์วันแม่ขอให้ครอบครัวสุภารัตน์สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆทั้งครอบครัวนะครับ อบอุ่นใจที่สุด สุขสันต์วันแม่ค่ะ ครอบครัวเราจะยิ่งครื้นเครงแล้วค่ะ ว่าที่สะใภ้จะมาแล้วโห สาวบ้านนี้สวยกันจังเลยอะทั้งแม่ทั้งว่าที่ลูกสะใภ้ อ้อมกอดที่โอบสองหวีในวงแขนของแม่มิวเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความรักเต็มอิ่มค่า